สวัสดีค่ะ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  สวัสดีครับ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 เจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง Noodam German พี่น้อง มื้อนี้ที่เห็นอยู่นี่ เฮาสองคนก็สิมาเปิดกล่องนะคะนี่ พาน้องมิกามาเปิดกล่องเอ่อไปรษณีย์ ที่ได้รับจากเมืองไทยค่ะ สิมีหยังอยู่ในนี่มาเบิ่งกับรถพี่น้อง แต่ว่า เอ่อก่อนอื่นนั่น พี่สาวเราส่งมาตั้งแต่กลางเดือน สิงหาเนาะแล้วก็มาถึงต้นเดือน กันยาใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ แล้วก็น้ำหนักที่ส่งมาก็ สองโลแปดขีด ค่าส่งหนึ่งพันแปดร้อยบาทว่าซั่น บ่รู้ว่ามันปกติค่าส่งหรือเปล่า เพราะว่าก็บ่เคยบ่เคยได้รับไปรษณีย์จากเมืองไทยเนาะค่ะ หรือว่ามันแพงญ้อน โควิดก็บ่รู้จักเนาะพี่น้อง นี่ล่ะสิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งว่าในกล่องนี้มีอีหยังนะมีกาเนาะ ในกล่องนี้มีอะไรดีนะ มีกาตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นฮึบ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 เนาะมีกา อะมีกาโชว์สิ นี่ครับนะ มีกาจะโชว์ให้ดูนะ นี่ครับทุกคนจะโชว์ให้ดูครับนะ น้องมีก้านั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับ หนูเล่นของเล่นหนูก่อนนะ แม่เปิดให้นะ แม่เปิดให้วันนี้มีอะไร หนูเปิดไม่ได้นะครับ มันอันตราย มันอันตรายสำหรับเด็กนะ มีดเต้านะ มีดปีดปีดปีด อืมคนดีของหมาม่าไม่ร้องไห้นะครับ จ้าพี่น้อง ได้รับแล้วเด้อแดง พี่สาวคุณส่งมาให้ค่ะ มาเปิดกันเลย อย่ารอช้าอยู่ใย เปิดกันไป มิก้า Look see was ist das? Alles für dich? Oder für Mama auch? อ๋อ มิก้าตื่นเต้นครับ มิก้าตื่นเต้นครับมาม่า มาม่าจะเปิดให้นะว่ามีอะไรครับ นี่ค่ะ เบิ้ง ชุบ โอเค อืม ในกล่องนี่สิมีสบู่สมุนไพรกลั่นสูตรโบราณนะเมอรี่เบล นี่ค่ะ อันมันเป็นสบู่แก้คันคายนะคะเผอิญว่าอันเป็นคันคายนะคะ สิลองใส่เบิ่งว่ามันดีบ่แต่ นะป้าเพิ่นก็เป็นคันคายคือกัน เพิ่นก็หายแล้ว นี่ภูมิใจเสนอเลย <laughs> มีดขูดเส้นอันบักม่วง ใส่ได้หลายอย่างเนาะ ชับ นี่ ทั้งปอกทั้งเอ่อขูดเส้นเอ่อ ครั้งนี้ปอก อันนี้ขูดเส้นเนาะ ขูดเส้นมะละกอ เวลาตำนะบ่ต้องฟักยากแล้วก็อันนี้ก็ ใส่อิหยังล่ะเหรอเอ่อบดใส่ กดกดกดแครอทหรืออิหยังก็ได้เนาะ ต่อไปเป็นอุ้ยหนังสือนิทานของน้องมิก้าค่ะ มิก้า หนังสือนิทานของหนู ว้าว โอ้ย ดูภูมิใจเสนออันนี้ อันนี้เป็นเอ่อ หน้ากากของสัตว์ต่างๆเนาะนี่จะโตนี่ อยู่นี่ประมาณสิบตัว อันนี้อันป้าเพิ่นซื้อมาฝากหลานเพิ่น นี่ค่ะ แล้วก็ เนี่ย ซื้อมาปะซื้อมาฝากน้องมีก้า อุ้ย น้องมีก้ามานี่ครับ เดี๋ยวหนูจะตกนะลูก เดี๋ยวน้องมีก้าจะตกนะครับนะ นี่ หนูชอบสัตว์น่ารัก อุ้ย มีก้าชอบไหม <laughs> เห็นอีหยังก็ยังกินเบิร์ดตามไว้ของเขาแล้วค่ะพี่น้อง น้องมีก้าตอนนี้ได้ห้าเดือนกับสามอาทิตย์แล้วนะคะ นี่แหละ โอ้ นี่ก็หนังสือเกี่ยวกับผลไม้เนาะ เนี่ย เกี่ยวกับผลไม้ค่ะ นะมิก้า ขอบคุณป้าแดงนะครับ ที่ส่งหนังสือมาให้หนู หนังสือเกี่ยวกับผักค่ะ ลูกหมูสามตัว อุ้ย <laughs> เซ็กซี่จังเลยลูก กระต่ายกับเต่านะ อ๋อ หมูป่ากับลูกแกะ อันนี้อะไร ซื้อฮอตกอไก่ให้หลานค่ะ ซื้อกอไก่ให้หลานน้ำ เฮ้ยน้องมีก้า ฝรั่งน้อยจะเรียนภาษาไทยด้วยนะครับเอานะไหนเปิดดูสิ มีก้า อู้ นี่ การ์ตูนเขานะฮักนะฮักค่ะอุ้ย มีก้า มีก้าดูสิคะลูก ต่อเต่า อะไรนี่ชอช้างงองู อู้โอ้ไม่ร้องไห้นะครับหนูดีใจจนจะร้องไห้เลยเหรอ <laughs> ว้าวแพนด้าแพนด้าแพนด้า แล้วก็โอ้มันหนักน้ำอันนี้เนาะค่ะเนี่ยหนังสือแบบเนี้ย สองเล่มนี้หนักมากนะคะนี่ เพราะว่ามันเป็นไอ้สันปกแข็งเนาะ อุ้ย เป็นยังไงคะ ว้าว นี่กา สวยจังเลย นะ อันนี้ ก็ <laughs> แล้วก็ข้างในเป็นยังไงครับ สี่สหายตะลุยสวนสนุก ว้าวว้าวว้าวนะมีกะ เอามันเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ ส่งตรงจากเมืองไทยจากหนองคายเลยเด้อค่ะเด้อ นะมิก้าดูสิครับป้าแดงส่งมาให้หนูดีใจไหมนี่สนใจหน่อยครับ สนใจหน่อยครับดีใจหน่อยครับอืม โอเค มา ก็สิได้อัน น้องมิก้าก็ปกติก็เริ่มอ่านหนังสือนิทานให้เขาฟังแล้วเนาะ ซึ่งมันเป็นอัน ภาษาเยอรมันน่ะพ่อเขาก็อ่านให้เขาฟังแต่ว่าอยากให้น้องเขาเรียนภาษาไทยนำ เวลาแม่อ่านแม่ก็สิอ่านเป็น อ่าหนังสือนิทานเป็นภาษาไทยจังซี่นะคะ ซึมซับเขาไปเรื่อยๆ เนาะอยากให้น้องเขาเว้าไทยนำใดนำน่ะ บ่แม่นเว้าแต่อันเยอรมันได้ นะน้องมิก้าดีใจไหมครับขอบคุณป้าแดงสิครับลูกหนูขอบคุณป้าแดงหรือยัง ขอบคุณป้าแดงนะป้าแดงขอบคุณมากครับมีก้า happy มากครับขอบคุณนะครับ มีก้าจะอ่านหนังสือกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ฟังเด้ออนาคตสินะ <laughs> โอเคโอเคค่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอกคลิปนี้ก็ มาถ่ายให้พี่เบพี่น้องเบิ่งว่าเอ่อเฮาเปิดกล่อง เอ่อพัสดุจากเมืองไทย นี่ล่ะ เป็นหนังสือนิทานของน้องมิกาโดยส่วนมากแล้วก็อันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่ค่ะ แค่นี้แหละ แค่นี้นะพี่น้องค่าส่งนี่หนึ่งพันแปดร้อยนะ ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นราคาปกติบ่ ผู้ใดอันบ่มีประสบการณ์เนาะอันผู้ใด ที่มีประสบการณ์ได้รับพัสดุจากเมืองไทยคนญาติพี่น้องส่งมาให้เป็นว่ามันเป็นราคาปกติบ่ก็ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อค่ะ แชร์แชร์กันไปเนาะ แบ่งปันความรู้นะครับนะสำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปวิดีโอที่น้องมิกาเปิดไอ้ ตุ๊กตา teddy bear เนาะซึ่งมันเป็นตุ๊กตาที่ เว้าได้เล่นหยอกรับเด็กน้อยได้แล้วก็ร้องเพลงได้เนาะแล้วก็มีโหมดที่แบบว่ากล่อมเด็กน้อยนอนจังซี่นะคะกลับไปเบิ่งคลิปวิดีโอเก่าได้เด้อค่ะ เอ่อแล้วก็อันถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากได้ อ่าตุ๊กตา teddy bear แบบน้องมิกาแบบนั้นก็ เอ่อ นางได้ถิ่มลิงก์ ของ Amazon เนาะ อยู่ใต้คลิปนั้นแล้วก็สามารถสั่งซื้อ มากล่อม แล้วก็มาเล่นกับน้องๆได้นะครับนะโอเคนะครับ อืมสำหรับคลิปนี้น้องมีก้ากับมาม่าลาไปก่อนนะครับทุกคนนะนะสวัสดีครับ ลูกเขาไหมล่ะสวัสดีครับ จุ๊บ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 สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันคลิปไปเนาะจุ๊บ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  ลุงหมีแพนด้าใช่ไหม ปุกปุยแสนดีใจที่ได้เจอ Yes I am Say Uncle Panda Finish ชอบไหม